ก็ตอนนี้พร้อมจะบัดกรีแล้วนะครับ ตรวจสอบ อุปกรณ์ที่ลงเรียบร้อยแล้วว่าถูกต้อง ทีนี้ เหมือนเดิมครับ การบัดกรีเราก็ต้องมีเครื่องมือที่สำคัญก็คือหัวแรง แล้วก็ ตะกั่วบัดกรีนะครับ แล้วก็ถ้ามีตัว จับยึดแผ่นปริ้นอย่างนี้ด้วยก็จะสะดวกครับ ก็ <coughs> การบัดกรีก็ไม่ได้ ต้องซ้อมบ่อยๆถึงจะ บัดกรีได้ชำนาญขึ้นนะครับ เทคนิคของผมก็คือ ปลายหัวแรงต้องสะอาดครับ ก็ ใช้ที่ทำความสะอาดหัวแรงแล้วก็จี้ หัวแรงลงไปแล้วก็ตามด้วยตะกั่วนะครับ ส่วนที่สำคัญก็คือถ้าเราบัดกรีตัว C ต่างๆเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นโพลีหรือว่าอิเล็กโทรไลต์ก็ตามเนี่ย ให้เรา บัดกรีแค่ขาเดียวไว้ก่อนนะครับ บัดกรีแค่ขาเดียวไว้ก่อน ดังนั้น งั้นผมจะเริ่มจากการบัดกรีพวก capacitor ไอตัว C ก่อนนะครับ บัดกรีไว้ขาเดียวก่อน เหตุผลก็คือว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันต้องจัดให้ตรงมันถึงจะสวยงามนะครับ ก็ ดังนั้น ก็บัดกรีไว้หนึ่งขาก่อน ก็ บัดกรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ตรวจสอบอีกทีว่ามีตรงไหนที่เรา เอ่อบัดกรีมันใกล้กันเกินไปเกิดช็อตหรือเปล่า โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยขามันใกล้กันมากเลยอันในอันเนี้ยคือต้องระวังนะครับ ถ้าใกล้กันเกินไปเราอาจจะใช้คีมตัดเนี่ยแต่งรอยบัดกรีแล้วเราก็บัดกรีซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้มัน ห่างจากกันนะครับ ก็เท่าที่เช็คดูแล้ว โอเคแล้วนะครับ ไม่มีตรงไหนที่มัน ช็อตหรือว่า ลืมบัดกรีนะครับ นี้ถ้าเราลืมบัดกรีเดี๋ยวมันอาจจะทำงานไม่ได้ โอเค มันก็ดูดีครับ ดูดีละ มีตรงนี้ ลอง นี่ค่อนข้างใกล้กันมากนะครับ เดี๋ยวแต่งหน่อยนึง ก็ ต่อไปนะครับก็จะบัดกรี ตัวนี้ครับ แอล เอ็ม สามสามเจ็ดสามหนึ่งเจ็ด ก็ลงให้ถูกตัวนะครับ ด้านบน ตรงนี้เป็น แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด ครับ สามหนึ่งเจ็ด ทีนี้เราต้อง กดให้ตัวอุปกรณ์มันแนบกับแผ่นปริ้นนะครับ ตัว heatsink มันแนบกับแผ่นปริ้นไว้ ผมจะบัดกรีไว้หนึ่งขาก่อน แล้วก็มาดูว่า ตัว ไอ ซี เนี่ยติดตั้งตรงไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ต้องดัดก่อน ดัดให้มันตรงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งบัดกรีครบสามขา ถ้าบัดกรีครบสามขาแล้วเนี่ยดัดไม่ได้ ไอ้ดัดจะยากครับ มันจะดัดยาก โอเคละ เรียบร้อยครับตัด สามสามเจ็ด แล้วก็ สามหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามสามเจ็ดครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราต้องดันตัวก่อนให้มันชิด ครับบัดกรีไว้หนึ่งขาก่อน ก็มันดัดนะครับ เรียบร้อย อเมริกาบัดกรีขาที่เหลือ ครับ จริงก็พอดัดได้อยู่นะครับ โอเค ตรงแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ตรงเลย สวยงามละ ทีนี้ก็ เป็น ซ็อกเก็ตของ ไอ ซี นะครับซ็อกเก็ต ไอ ซี ก็ต้องจับแล้วก็กดไว้ให้แนบกับแผ่นปริ้นนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ไว้หนึ่งขาก่อน อุ๊ย ตรงนี้ก็ระวังร้อนนิดหนึ่งครับตอนที่เรากดไว้เนี่ย ความร้อนมันจะทะมันจะ ลามไปถึงขาของอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็จะรู้สึกร้อนนิ้วได้ ก็ซ็อกเก็ตใส่ให้ถูก ด้านด้วยนะครับ มันมีเนี่ยครับ มันมี มันมีเว้าตรงนี้นะครับ เว้าตรงนี้ก็ต้องตรงกับเว้าที่อยู่บน บนแผ่นปริ้นด้วย เมื่อกี้ยึดไว้ทางแนวแนวทะแยงก่อนนะครับ อืม เรียบร้อยแล้วก็บัตรคีย์ให้ครบเลย แล้วก็ ทีนี้ก็มาที่ตัวขั้วต่อนะครับ ขั้วต่อก็แถมมาให้ทั้งหมดนะครับขั้วต่อต่างๆ Audio out เสียดายว่ามันไม่ได้บอกว่า เป็นซ้ายเป็นขวาอะไรเงี้ยครับ ก็ คงต้องต่อแล้วก็เทสเสียงให้ว่ามันถูกข้างหรือเปล่า ไปด้วยนะครับ กดให้แนบกับแผ่นพิมพ์แล้วก็บัตรคีย์ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ด้านที่เป็น ขั้วต่อเนี่ยนะครับ ต้องอยู่ข้างนอกนะครับ อย่าใส่ผิดไม่งั้น <laughs> ต้องถอดครับ ต้องถอดประกอบ ซึ่งจะลำบากมากในการทำกับแผ่นพิมพ์สองหน้าที่ถอดยาก โอเคละ ทีนี้ก็เหลือวอลลุ่มนะครับ วอลลุ่มก็ จะต้องดัดขานิดหนึ่งครับ เพราะว่าขามันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมา ก็ โอเคแล้วครับ ก็ใส่ เข้าไปเลย วอลลุ่มนี้ก็แถมมากับชุดคิดเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนให้เป็น คุณภาพสูงขึ้นก็ต้องใช้ค่าเดิมนะครับ ห้าสิบ เค อาจจะใส่ยากหน่อย เออ ใส่ยากจริงๆ หืม ค่อนข้างใส่ยากเลยนะครับวอลลุ่มนี้ <laughs> เออ เพราะขามันสั้นมากครับ สั้นมากๆเลย เออ โอเคได้ละ เออ โอเค ได้ครับ ได้ประมาณนี้แหละ ก็กดให้แนบกับแผ่นปริ้นนะครับ เวลาบัดกรีกดให้แนบกับแผ่นปริ้นไว้ แล้วก็บัดกรีหนึ่งขา ครับ ไว้หนึ่งขาก่อน ยึดมันไว้ก่อนนะครับ อืม เนื่องจากขาของวอลลุ่มมันเล็กนะครับ มัน มันเล็กแล้วก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเวลาดัดขา แล้วก็เนื่องจากว่ามันตอนมันแพ็คมาเนี่ยก็ อาจจะทำให้ขามันเบี้ยวได้นะครับ ก็ดัดมันให้มันตรงแค่นั้นเอง โอเคครับ นี่เราก็ บัดกรีขาที่เหลือครับ นี่ผมยัง ผมบัดกรีเอาไว้ ยึดให้มันนั่นก่อนนะครับแล้ว เพราะว่า ดูแล้ว โอเค บัดกรีขาที่เหลือได้เลยครับตอนนี้ ที่ผมบัดกรีไว้ยังไม่ครบเพราะว่าต้องต้องการจัดให้มันตรงก่อนนะครับก็ลองเมื่อกี้ลองจัดแล้วให้มันตรงแล้ว ทีนี้เราก็บัดกรีให้ครบเลย เนื่องจากว่าแผ่นปริ้นมันเป็นแบบเคลือบตะกั่วมานะครับก็จะบัดกรีไม่ยาก บัดกรีได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ตะกั่วไหลง่ายอยู่ นี่ก็มาเช็คอีกทีว่าเราบัดกรีครบทุกจุดแล้วหรือยังนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาด ตัวนี้นะครับ volume เดี๋ยวเราต้อง มีการปรับยังไงเราเราปรับไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะ ก็คือมันจะมีการปรับไฟ สิบห้าโวลต์นะครับ สิบห้าโวลต์แหละ ก็ เดี๋ยวต้อง ป้อนไฟแล้วลอง ประกอบดูนะครับ ตอนนี้ก็บัตรกีครบทุกจุด แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาตรวจสอบดูว่า มีตรงไหนไม่เรียบร้อยไหมครับ จุดบัตรกีเป็นยังไงเดี๋ยว ผมว่าจะล้างปิ้นด้วยครับ เนื่องจากว่ามันมีคราบตะกั่วค่อนข้างเยอะ ก็วิธีการล้างก็ ใช้ แปรงสีฟันนะครับ แปรงสีฟัน เอาเน้นว่าเขาเอาใช้ของถูกๆไหมแต่ว่าเป็นของใหม่แล้วกันนะครับ ตัด อาจจะตัด ขนแปรงให้มันสั้นลงหรือไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าตัดสั้นเนี่ย มันจะช่วยให้มันไม่ต้องดูดนะ ไอ้ที่เราน้ำยาที่เราล้างแผ่นปริ้นนะครับ โดยปกติก็ใช้ทินเนอร์ในการล้าง ทินเนอร์ทั่วไปเนี่ยครับในการล้าง ก็ใช้แปรงจุ่ม ทินเนอร์แล้วก็ล้างนะครับ ขั้นตอนตอนล้างเนี่ยผมแนะนำว่าในการล้างแผ่นปริ้นสองหน้าแบบ Plate to Hole เนี่ย ให้ คว่ำแผ่นปริ้นแล้วล้างนะครับ เราก็คือเราจะขัด เอาเอาแปรงมานะครับ แล้วก็ ขัดจุ่มน้ำจุ่มทินเนอร์แล้วก็ล้างอย่างนี้นะครับ พยายามอย่าหงายแล้วก็ล้าง เพราะว่า มันจะมีทินเนอร์เนี่ยซึมเข้าไปตรง บางรูที่มีการมีการเชื่อมระหว่าง ground ถึง ground ครับ มันจะทำให้ทินเนอร์แล้วก็คราบฟลักซ์เนี่ยไปเปื้อนด้านบนทำให้ ดูแล้วไม่สวยนะครับ ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่จะ ไอ้นี่ไว้ที่บอกไว้ครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวล้างแผ่นปริ้นเสร็จแล้วก็จะ ทดสอบนะครับ การทดสอบเนี่ยจะ ต้องคือเราป้อนไฟเนี่ยจะใช้ยังใช้ไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งต่อ เข้ากับแอมหรืออะไรต่างๆนะครับ อย่าเพิ่ง เพราะว่า ตัวของ ตัวนี้ครับภาคจ่ายไฟมันเนี่ยมันต้องมีการปรับนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้ปรับไฟได้ เพราะว่า ไอ ซี ออฟแอมบางตัวก็มันจะให้เสียงที่ดีเมื่อป้อนไฟ ที่ถูกต้องที่ match กับมันนะครับ บางตัวใช้ สิบห้า บางตัวใช้เกือบ สิบเจ็ด โวลต์อะไรเงี้ยนะครับ มันเขาออกแบบมาเพื่อให้มันปรับได้โดยที่เราปรับตรงนี้นะครับ ซึ่งการปรับไฟเนี่ย เราจะต้องมาวัดครับ วัดที่ คือมันไม่มีจุดทดสอบให้เรา มันไม่มีจุดทดสอบไฟให้เรานะครับ ดังนั้นต้องมาวัดที่ขา ไอ ซี นะครับ ซึ่ง จะวัดที่ขาไหนเนี่ยก็ ต้องดูจากสเปคของ ไอ ซี นะครับ ซึ่งปกติ Dual Op Amp เนี่ย มันก็จะมีจุด ไฟเข้าอยู่แล้วว่าตรงไหนเป็นบวก ตรงไหนเป็นกาว ตรงไหนเป็นลบนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้ก็ไปหา search หาใน Google ได้นะครับ คำว่า เอ็น อี ห้าห้าสามสอง Pin out ครับ เดี๋ยวผม search ให้ดู นี่นะครับ เอ็น อี ห้าสามสอง Pin out ก็พอเรา search เนี่ย ให้ดูที่ Image ครับ มันก็จะมีตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราต้องวัดไฟ ขาแปดนะครับ เป็นบวกเนี่ยครับ V บวก ground อยู่ไหน ground อยู่ไหนวะ ground ไม่มีนะครับ ground ก็คือต้องต้องวัดเทียบกาวของของบนแผ่นปริ้นเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ ground ตัวนี้นะครับ วัด B บวกก็คือขาแปด B บวก ขาสี่ B ลบนะครับ ดังนั้นเวลาเราวัดเราก็วัดตรงนี้ครับ ขาแปดเทียบกับกาว แล้วก็ปรับไฟ ปรับไฟที่ แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด ตรงนี้ ฝั่งนี้ครับ ตัวบนนี้ ครับ ปรับไฟที่ L ฝั่งตัวบนนะครับ ให้มันได้บวก สิบห้า ก่อน แล้วก็มาที่ขาสี่นะครับ ขาสี่เราก็วัด ให้มันได้เทียบกับกาวก็คือให้มันได้ลบสิบห้านะครับ เหมือนกันก็คือกลายเป็นบวกลบสิบห้าโวลต์นั่นเอง ก็ต้องมีการปรับแต่งนิดหน่อย ก็ ตอนทำก็ยังไม่ต้องใส่ ไอ ซี ก็ได้ครับ ป้อนไฟเข้าไปก่อน แล้วก็วัด แล้วก็เดี๋ยวปิดไฟแล้วเปิดใส่ ไอ ซี ตามทีหลังนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวผมล้างแผ่นปริ้นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าทดสอบยังไง โอเคครับ ครับวันนี้ก็จะล้างแผ่นปริ้นให้ดูนะครับ สำหรับบางท่านอาจจะยังไม่ไม่เคยชินเลย ก็ ครับ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราต้องมีเครื่องมือก็คือว่ามีภาชนะที่จะใส่ทินเนอร์หน่อยนะครับ ก็คือผมใช้แก้วน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยครับ แล้วก็แปรงสีฟันครับ ก็สำหรับอันนี้ก็คือแปรงใหม่ๆเนี่ยครับ แล้วผมมาตัด ขนแปรงให้มันสั้นลงนะ มันจะมันจะได้ไม่ต้องซับทินเนอร์เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยเราจุ่มแล้วเนี่ยครับทินเนอร์เนี่ยเราใช้นิดเดียวครับ อย่าใช้มากเพราะว่า ล้างแผ่นปริ้นเล็กนิดเดียวเนี่ยครับ ถ้าเราเทเยอะเนี่ย มันจะเหลือ เยอะแล้ว เอาไปเทคืนใส่ขวดจะไม่ค่อยดีเพราะว่ามันเปื้อนฟลักซ์มาแล้วไงครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมผมว่าเทมาใช้แล้วถ้าเกิดไม่ใช้หมดเธอเททิ้งเลยครับ หรือว่าใครจะใช้ซ้ำต่อก็ได้แต่ผมผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันมันจะมีเหลืองๆของตัวฟลักซ์นะ ติดเข้าไปด้วยแล้วครับ ก็เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าคว่ำนะครับ ให้คว่ำแล้วก็ล้าง ถ้าหงายมันจะซึมลงไปนะครับ สำหรับแผ่นปริ้นหน้าเดียวเนี่ยหงาย หงายแผ่นปริ้นแล้วล้างได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสองหน้าเนี่ยพยายามอย่าทำอย่างนั้นนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่ามันจะซึมครับ มันจะซึมลงไปตรงไหนเรายังล้างไม่ดีก็หงายขึ้นมาแป๊บหนึ่งดูได้นะครับ ก็ ลองดูตรงไหนที่ยังล้างไม่ดีก็ ซ้ำได้ครับ แต่อย่างที่บอกครับพยายามอย่างตอนล้างเนี่ยพยายามอย่างหงายเพราะว่าน้ำทินเนอร์เนี่ยมันจะซึมลงซึมจากรูบางรูที่อยู่ด้านล่างนะครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วกลายเป็นคราบมันก็จะดูไม่สวย ซึ่งอันเนี้ยผมเนื่องจากผมคว่ำมันแล้วก็ล้างก็จะไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับ ทีนี้ก็รอให้ทินเนอร์แห้งแล้วเราจะเอาไปทดสอบกันนะครับก็ส่วนสำหรับทินเนอร์ที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่ครับ ถ้าใครเสียดายจะเทคืนขวดเอาไว้ใช้ต่อก็ได้แต่สำหรับผมคือล้างแบบนี้แล้วผมเททิ้งเลยครับ โอเคครับ ครับอันนี้ก็เอามาต่อ เพื่อปรับไฟแล้วนะครับก็ตรงนี้ครับไฟเข้าก็เป็น เอ ซี ศูนย์ เอ ซี นะครับเป็นไฟต้องใช้หม้อแปลงแบบมีแท็บป้อนเข้ามานะครับไฟที่ป้อนเข้ามาก็เป็นไฟ สิบห้า ศูนย์ สิบห้า ครับ แล้วก็ทีนี้ ป้อนไฟมาแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่ เอ ซี นะครับตรงนี้ ก็จะวัดไฟเพื่อปรับให้มันได้ ตามไฟที่ ไอ ซี น่าจะต้องการก็คือ สิบห้า ศูนย์ สิบห้า นะครับตรงนี้ผมก็เอามิเตอร์มา มัลติมิเตอร์ครับดิจิตอลมิเตอร์ตัวนี้มาวัดไฟนะครับ ก็ มันค่อนข้างจะวางยากครับ ทีนี้ ปรับไฟให้ได้ สิบห้า โวลต์ครับเดี๋ยวลองดูจากหน้าจอตรงนี้แล้วกัน ทีนี้จุดที่เราวัดก็คือ ตรงนี้ครับกาวอยู่ที่ กาวนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้ ครับกาวก็คือจะอยู่ตรงไฟเข้านั่นเอง ทีนี้ขาที่เราวัดก็คือ ขาแปดนะครับขาแปด อันนี้ต้องระวังนิดนึงครับ โอเคครับ นี่ครับ เมื่อกี้นี่จริงๆแล้วผมเปิดวัดไฟไปทีนึงแล้วนะครับก็คือ พอ พอ ตรงนี้นะครับขาแปดวัดเป็นไฟบวกนะครับ ตอนที่วัดไฟบวกแล้วปรับเนี่ยให้ปรับที่ volume volume ด้านบนตรงนี้นะครับ volume ตัวบนนะครับ volume ตัวบนตรงนี้ด้านในนะครับ ด้านใน ทีนี้พอวัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้มา วัดที่ขาสี่ต่อนะครับ ปรับแล้วเสร็จแล้วก็ให้มาวัดที่ขาสี่ต่อ วัดที่ขาสี่นะครับ แล้วให้ปรับ volume ตัว ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ยันอยู่ด้านนอกก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ปรับ ปรับตรงปุ่มหมุนที่เป็นทองเหลืองนั่นนะครับ ให้มันได้ สิบห้า โวลต์ ซึ่งตรงนี้ ผมก็ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่อยๆปรับ ครับ ก็จะได้ไฟ ลบ สิบห้า โวลต์ ก็ถือว่าโอเคละสำหรับที่จะใช้เลี้ยงวงจร ทีนี้เดี๋ยว เราก็จะต่อลองฟังเลยนะครับ ก็หลังจากทดสอบ ป้อนไฟเข้ามาแล้วก็ปรับไฟให้ได้ สิบห้า สู่ สิบห้า แล้วนะครับ ก็ทีนี้เรามาใส่ ไอ ซี นะครับ ใส่ ไอ ซี ก็ผมก็ใส่เบอร์ ห้าสามสอง เข้าไปทั้งสองตัว แล้วก็เปิดไฟ test อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะ test เสียงกันแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยเปิด ไฟเข้ามาเรียบร้อย การทำงานปกตินะครับ ไม่มีควันขึ้นอะไรถือว่าใช้ได้แล้ว ทีนี้ หมุน volume ที่ตัว power amp เรียบร้อยนะครับ ลองมาฟังเสียงทั้งสองด้านดูว่ามีสัญญาณเสียงรบกวนออกมาไหมนะครับ ตอนที่เรา stop เพลงเนี่ยต้องไม่มีเสียง ซ่าหรือเสียงเฮาออกมาก็ถือว่าโอเคครับ ทั้งสองด้านเนี่ยเสียงเงียบปกติดี ทีนี้ ลองเปิดเพลงดูครับ อ่าถือก็ดังทั้งสองข้างปกตินะครับ ลองปรับทุ้มกลางแหลมดูใช้ได้ครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ปรับทุ้มกลางแหลมได้ ได้อ่าค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็คือทุ้มครับกลางแล้วก็แหลมนะครับ ตัวนี้เป็น volume main ก็ ถือว่าน้ำเสียงที่ออกมาใช้ได้นะครับ ปรับแล้วสนุกฟังสนุกดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำเพราะว่าประกอบไม่ยากมากแล้วก็วงจรสวยงามนะครับ ราคาไม่สูงมาก ก็ก็สำหรับคลิปประกอบ พี แอม ก็ถือว่า จบเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ